เมื่อบัดนี้ฟังอีกก่อนเด้อพี่น้องหลานสิเล่าน้อตอนไปพุ่นแล้ว ขอบรรยายความจริงจากเรื่องราวดอกเข้ากี หลวงตามีพระลาล้นเกิดเป็นคนมีบุญใหญ่ท่านบารมีใครแก่คนยากไกลบ่มีใดดอกห่วงนำท่านจนเบิดดีกสัมมารดาว่าต้องลงทุกน้อพี่น้องแต่มันสุขในใจให้สิ่งใดบ่หวังจอยขอตามหอยขอดมเจ้าองค์พระมหาบุรุษเฮา บ่เคยท้อล้อดวงซอยวัดป่าผู้ทำมวยภาวนาเย็นจอยจอยบ่ถอยลาว่าเมื่อยแห้ง ปฏิบัติยากหูแจ้งในฝ่ายดวงจิตพี่แล้วเกิดเป็นคนมีความคิดแล่นตามบ่ทันเจ้า ความคิดเขาไล่ล้นหลวงตาทนหยุดแลนเพ่งอานาปานาสติแขนแขนจับจิตเขาดอกใส่ลม ท่าทางสีแทบสิลมย้อนความคิดดอกทั้งหลาย ลมในกายของคนทุกจนย้อนลงกำลงจิตนำมันพระเจ้าภายในใจบ่ได้อยู่เลยจับลมนั้นแม่ตู้กะยาเจ้านั้นพ้นเบา อานาปานสติเด้อหมู่เจ้าหลวงตาเราให้มองเห็น ทุกย้อนเป็นตัวตนคู่สุคนเลยหลงกำเลยหลงธรรมของเจ้าองค์บรมมาคู่เขา จับลมเทเจ้าซอง ลมเขาออกให้จิตมองจนว่ามิดอิงติ่งให้เขาเพ่งนั้นบ่ดีคิดบ่เห็นนั่นนี่จนสิ้นคิดคือดวงตาพุ่นแล้ว ภาวนาบ่เหลือหยังอยู่ภวังจิตว่างบ่มีนางบ่มีเท้าในโลกานั้นว่างเป่าจนว่าจิตของหมู่เจ้าใสแจ้งสว่างมา โลภโกรธหลงเด้อแม่ป่าปิดกันอยู่ในโตพุ่นแล้ว คอยทุเลาเด้อเบาบางจังสองเห็นความจริงแท้ ให้ดูแลเด้อท่านภายในใจเจ้าซองอานาปานาสติใส่ห้องความคิดเปิดตั้งแต่พุ่นหลวงตาคอยผู้ซอยสอนได้สี่เดือนปลายปลายเด้อเพิ่นบ่อ่อนทางฝ่ายจิตใจพุ่นแล้ว บ่อะไรนำเลย เที่ยวธุดงเดินดาวได้สามปีธุดงเขามุกดาหารได้เดินผ่านชาโนมานป่าไม้เข้าพุ่นบ่อยู่นานเข็มมาลาดแต่เก่านั้นคงเจียมผ่านดอกผู้หินบ่ได้ยินนอดียังนั่งดูแต่จิตว่างเดินนำทางตามผู้คอยสิลินทอนเขื่อนน้ำ ใหญ่ แม่คำเอ๋ยคำสัญญาที่ฝากไว้แต่เขากี่ได้อยู่ดอมเงินทองมีพำพร้อมน้ำน้อยอ่อนดอกคนปลายแม่นจังได้เด้อนางหลวงพี่ยอมทั้งเจ้าอมความเมตตาของเขาในโลกานั้นโดยดังเสมอกันตั้งแต่ครั้งเห็นดวงแก้วได้สี่เดือนจากมือนั้นก็บ่เคลื่อนลงโลกมายา ขันอาสาแพงหักซ้ำกันดอกโดยดามอันความงามหลวงตาเจ้าพระสิ้นคิดของเฮาสินท้องเจ้านั้นเป็นหนึ่งพ่อองค์ธรรมแสนลึกซึ้งบ่โง่โคงเม่นตาวเมืองหลวงตาสินทรัพย์หักแก้มเลือเสมอดังเดียวกันพุ่นแล้ว ความสัมพันธ์สัตว์สาบ่ต่างกันดอกพอดีหากคือกันเดี๋ยวนี้ความเมตตาปานี้ หลวงตาเจ้านั้นปั่นแบงหากทอกันแห้งแห้งปรารถนาให้หมู่เจ้าหันเข้าปองพระธรรม อานาปานสติบอกจำไม่เจ้าซองมองดู มาซอยสู่น้ำกันศาสนาพุทโธแจ้งตกยามแรงอ้อยลงคอยอัศดงเด้อเดินป่าแถวซองเมกเด้อแม่ป่าเดินดันดอกดานผู้ ป่าห้วยหลวงเด้อแม่ตู่เพิ่นสู่เสียงดอกเสือสิงพุ่นแล้วบอกคดิ่งความตายจนทุกข์หายมาหลายแจงพอปันแสงเดือน ตาย โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ มาบัดนี้พอปันแสงเดือนจ้าคืนวันเพ็ญสิบห้าคำเย็นย้อนเห็นแสงธรรมทุกในโลกกธาตุกวงบ่มีจ้อยตั้งแต่ดน หลวงตาเฮาจนว่าเพิ่นได้พ้นความทุกข์ดอกมัวมองน้ำตาน้องคือเห็นนอพุทโธดอกเข้าขัง เป็นพลังเสริมให้กำลังใจบ่ทิมปล่อยป้าห้วยหลวงเด้อขน้อยเห็นแจ้งดังมานี้ เกิดมาในชาตินี้คุณพ่อแม่บ่ลืมลง เศร้าพะวงสงสัยสิ่งใดอยู่ในลาหลวงตาสินทรัพย์มาเพียรสร้างทางห้วยหลวงสามปีผ่านแม่ชี้เจนนั่นละทานมาขอเจ้าดอกอยู่นำย้อนสงสัยแก้วกำทางพ้นทุกอุกใจ ขอละไลควรบวชชีบ่หนีช้ำอยากเห็นธรรมโอ้ยน้ำเจ้าหลวงตา ซอยลูกแน่อยากสิเห็นแท้แท้ทำเจ้าโนพุทโธเดโน อยู่หลายคนบ่เอาขอประพฤติพรหมจรรย์ความสัมพันธ์หนหลังจังได้มาโนขอเจ้าจังเห็นธรรมจอมเงาพระโคดมเอ้ยโลกสาภัยเห็นธรรมนั่นแม่ป่าสิเห็นหน้าโนพุทโธ แม่ชี้จนจิตใจใส่ศาสตร์โกในไฟทั้งจิตพุ่นแล้วซองโตเองเป็นนิดนั้นบ่ควรไผแท้ บ่ได้เวของเขาหลวงปู่เฮานั่นสอนสั่งป่าห้วยหลวงตั้งแต่ขังดอมเจ้าอีพอแพงบ่ว่าฝนว่าแรงนางสู่ต่อบ่มีถอย ขอตามหอยเด้อหลวงตาว่าจังได้บ่ไหลเจ้าสิขอนำของเท่าองค์พ่อเฮาหลวงตาทานชีวิตนางขอทานอุทิศให้แก่เจ้าบ่ลงเอาศาสดามีญาติโยมนั้นแม่ป่าทางไฟอุบาสกพุ่นแล้ว ถือเอาขันย่อยกให้ซอยกูนางเลียงฟังเสียงของชาวบ้านทรมานให้พอซอยให้พอซอย หลวงตาเอ้ย โอ้ย โอ้ยผู้บ่น้ำพระอินทร์เขตหลายเด้ออีพอคอยเสินเจ้าให้ลำแลงขันบ่ซอยเท่แท่ยานตั้งแต่ทางตาย ไปหากินถึงผู้ผู้ใดกะเกงยานให้สงสารสุมคอยคนพ้อยลูกบ้านป่าแน่เด้อ ขันบ่ไปย่านแต่ตายธรรมาผีผู้ขาดอกหากิน อันความทุกข์ของบ่สิ้นขันพอบ่สีตนพุ่นแล้วอันฝูงคนทั้งหลายย่านแต่ไก่ดอกแขมห่างนิมนต์เด้อไปแนวสร้างบ่พระอินทร์น้ำสร้างแสงทางหลวงตากะบ่แรงจิตใจเจ้ากว่าหน่วยผู้ ขอให้พ่อสุขอยู่เมตตาซอยดอกคอยหนุนขอพึ่งบุญบารมี สิ่งบ่ดีดอกทางหายหลวงตาเฮาเลยพันภายพากันมานั่นเนาอยู่แม่ชีจนเพิ่นกะหูสิขอสู่แม่นซอยกันตกมาฮอดมือนี่นั่นทุกสิ่งอย่างทั้งสงบพุ่นแล้ว บ่เคยไปเลี้ยวลบญาติบ้านเมืองไผ่จอยมีแต่แสงธรรมห้อยภาวนานั้นเป็นโบหลายปีเด้อแม่ตู่หลวงตาสู่พัฒนา ไปเบิ่งเด้อแม่ป่าหลายตั้งแต่ดอกทั้งทรงสืบดำลงห้อยทำอยู่ประจำแรงเศร้า มีหลายองค์พากันเข้าฟังคำเอ้ยของอีพอพาสิ้นคิดดังกระดอในโซเชียลให้มันมองขอฝากพี่และน้องคณะญาติดอกทั้งหลายเสินคุณตาคุณยาย หมู่สหายดอกสุมเจ้า ทางญาติโยมมาเฝ้าหลวงตาเฮาเพิ่นสิซอยคอยอบรมให้พี่น้องเห็นแท่ปองพระธรรม อริยสัจสี่อีกซ้ำการเกิดแก่เจ็บตายน้อพี่น้องเพิ่นบรรยายส่วนหัวทั่วเด่นนั้นดังกองฟังเสียงหัวในหนของมีใจได้ฟังทานเซินเด้อทุกทุกท่านหลวงตาเจ้าดอกเก่าของลมหายใจของตัวเองกระดอทางคุณพ่อดอกผ้าจับ อานาปานสติเด้อครับได้รับเอาดอกเมื่อบานบอกลูกหลานไก่ไก่ในสายเดียนนั้นคนสาทางส่องเมฆนั่นนาโอ้ยผู้คอยคอยจะเดินทางหลวงตาเพิ่นเรียกเอิ้นไปทั่วดอกโลกา ขันไผมาก็เห็นจริงสิ่งเพิ่นว่าจ่าแจงไผแสวงทำนั้นในพากันอย่าทิ่มปล่อยลมหายใจเด้อหมู่เจ้าสิเห็นหูคู่สู่แนว เห็นองค์พุทธะแล้วเห็นธรรมเพิ่นดอกเคยจางเห็นพระธรรมนำทางนั่นสำเห็นองค์เจ้า ให้หมู่เฮาเพียรสร้างภาวนาเศร้าคำวัดบ่อน้ำพระอินทร์สิเห็นธรรมหลวงตานำพวกพี่น้องสิสอนสีดอกสองทาง รวมแม่ชีกะบ่อ่างมีอยู่ดอกน้ำกัน ความศรัทธาสัมพันธ์ลอยกว่าคนบ่เคยขานกรรมฐานมีหลายท่านรวมพระสงฆ์นั้นหมู่ใหญ่พากันมาดูใจ จิตของตนตั้งเทียงมันบ่ผันปีนดอกเปลี่ยนทาง ไผมาบ่อ้างว่างมีตั้งแต่เย็นใจพี่แล้ว แม่นจังได้ควรคิดโทเพิ่นเห็นดอกทำแจงบ่ละแวงหยังจอยพาน้ำห้อยโคดมทานพระสิ้นคิดสร้างเป็นธรรมทานพาลูกหลานพี่น้องเดินหน้าดอกไฟทำพอสั่งสอนอีกสัมเมตตาทานดอกหลวงลายคุณแล้ว พอบรรยายให้เขาคิดเพื่อหลีกหนีอบายกวงไผมีดวงจิตแน่ให้เชิญเด้อพอถ่าอยู่ ยายไอ้ยาย นางไอ้นางวัดบ่อน้ำพระอินทร์ในโซเชียลไผกะหู มายามเจ้า พอซอยสอนเด้อยายเอ้ โอ้ยน้อโอ้ยนาโอ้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 ยละนาง